เอาอีกจักหน่อยก่อน I used to คือฉันเคย I used to love you เนี่ย I used to แปลว่าฉันเคย I used to love you ฉันเคยรักคุณนะ เคยแค่รักตอนนี้ไม่ได้รักนะ I used to love you. I used to eat Thai food ฉันเคยกินอาหารไทย ตอนนี้ไม่ได้กินนะ I used I used to อ่าอะไรดี I used to visit you ฉันเคยไปเยี่ยมคุณตั้งแต่นู้นแหละ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วนะอ่า I used คือพูดถึงเรื่องอดีตเก่าแก่มาแล้วนานมาแล้ว I used to I used to I used to คือฉันฉันฉันเคย ฉันเคย ถ้าใส่ am ไปไปถ้า am ก็คือ am used to eating eat นั่นแหละ Thai food. I'm used to eating Thai food ฉันก็เคยชินกับการกินอาหารไทยอย่างเงี้ยเคยชินนะ I am ถ้ามี am เข้ามาเนี่ยแปลว่าเคยชิน I used to แปลว่าฉันเคย am มี am เข้าไปด้วย I กับ am รวมกันเป็น am I'm used to คือฉันเคยชิน I'm used to waking up early morning ฉันเคยชินกับการตื่นแต่เช้า เอา waking up wake up wake up ตื่น waking up ตื่น I am used to wake up waking up early morning เช้าตรู่ late morning ตื่นตอนเช้าสายๆ late morning early morning คือเช้าตรู่นะครับ early morning
Good morning. Good morning. Good morning.
Late morning แปลว่า ฉันเคยชินกับ early morning คือ ตื่นแต่เช้า เช้าตรู่ถ้าตื่นสาย late morning ฉันเคยชินกับการนอนแบบนอนไหลไปเลย นอนไม่ใช่นอนไหลแล้วนอนอะไร คือเรานอนหลับแบบแบบหลับยาวตั้งนาฬิกาตื่นหกโมงมันไปตื่นสามโมงเช้าอย่างไหมเก้าโมงเช้าเขาเรียกว่า oversleep ฉันเคยนอนนอนนอนหลับยาวหลับเกินเวลาไปนะเข้าใจไหมครับ oversleep เอาค่อยว่ากัน เอาแค่ early กับ late ก็พอ early morning คือแต่เช้า late morning คือสาย ถ้า early night เอา morning ออกเอา night night แปลว่ากลางคืน early early night นอนแต่หัวค่ำถ้า late night นอนดึก late night night คือตอนกลางคืน late night late night คือนอนดึก early night นอนแต่หัวค่ำ early night early คือมาแรกๆ late คือดึกๆ late เหมือนไปทำงาน late นะครับ late โอเคไหมอ่า I'm used to I'm used to ฉันเคยชินกับ driving my car ฉันเคยชินกับการขับรถของฉัน รถคนอื่นฉันไม่ชินอ่ะ เข้าใจไหมครับ I'm used to I'm used to I'm used to คือฉันเคยชิน I'm not used to ฉันไม่เคยชิน I'm used to ฉันเคยชิน I'm not used to แค่นั้นเอง ใส่ not เข้าไปได้เลยหลัง am is am are มาไว้ทำอะไร เอาไว้ใส่ not เอาไว้ใส่ not จะตอบว่าไม่อ่า I'm not used to driving my car ฉันไม่เคยชินกับการขับรถ driving your car ขับรถคุณ ฉันไม่เคยชินการขับรถคุณ I'm used to drive my car ฉันเคยชินกับการขับรถของฉัน วันนี้สนุกไหมเอาถามหน่อย เรียนกับครูโทนี่มันสนุกไหมเนี่ย
สนุก
มันสนุกขั้นมันได้เลเวลสนุกไหมเนี่ย
สนุก อืม ใช่ มันได้รู้อะไรเยอะมากขึ้นเลยค่ะ
อืมสุดยอด
จากคำที่ไม่เคยรู้น่ะค่ะ มันก็รู้ขึ้นว่าต้องใช้ยังไง ต้องเอาไปใช้ยังไงอะค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเราไปฟังซ้ำๆรู้เลย เราจะฟังฝรั่งรู้เรื่องนะครับ เราฟังฝรั่งรู้เรื่องนะครับ ส่วนคุณวรินทร์เป็นยังไงคุณวรินทร์อ่าคุณวรินทร์กด phone พูดหน่อยอยากยินเสียงลูกศิษย์ทุกคนนะ เป็นยังไง อืม
ค่ะก็ดีค่ะ
มันดีอยู่เป็นบ่ไม่ผิดหวังนะ ผิดหวังไหมลูกศิษย์ครูโทนี่ไม่ผิดหวังสักคนนะ
ค่ะไม่ผิดหวังค่ะจากที่ไม่ไม่ไม่จากที่ไม่รู้อะไรเลยอะค่ะก็ก็ก็มามาเรียนกับอาจารย์ก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ อ๋อดีใจครูโทนี่ดีใจมากนะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณละวิงมา คุณละวิงแบบ your your turn your turn ไม่ใช่เอารถไป turn นะ your turn ก็คือตาของคุณ my turn ก็คือตาของฉัน turn เนี่ยเอารถไป turn เนี่ย your turn คือตาของคุณ my turn คือตาของฉัน อ่า เข้าใจยังเอา your turn คุณละวิง your turn ตาของคุณแล้วมา พูดซิเป็นยังไงบ้าง your turn
ก็ดีอะค่ะ
ใช้ได้ผิดหวังไหมเนี่ย
กำลังจะเรียนรู้ไปอยู่
รู้สึกผิดหวังไหมมาลงคอร์สเนี้ย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เหรอเคยเรียนมาก่อนไหมคอร์สอื่นได้เรียนไหมเคยลงเรียนที่อื่นมาก่อนไหม
ไม่ผิดหวัง ก็เรียนแต่ไม่เข้าใจอะค่ะ
อ๋อเคยเรียนแต่ไม่เข้าใจเออไอแบบนี้เยอะนะครับ
คือ ทำธุรกิจขิงส่งออกอาจารย์
อืมควรควรเพราะผมมีลูกศิษย์ส่งออกเยอะนะส่งออกทุเรียน
อืมขิง แล้วก็
ส่งออกพวกอ่าเครื่องนุ่งห่มเยอะแยะ
ลูกค้ามาก็ คุยไม่รู้เรื่องอะค่ะ
อืม อืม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 
คุยไม่รู้เรื่อง
โอเค
หนีอย่างเดียวค่ะ หนีฝรั่ง
เดี๋ยวจะได้รู้ตอนนี้แหละ จะอยากพูดแต่ภาษาอังกฤษคันปากวันไหนไม่ได้พูดภาษาอังกฤษจะคันปากไหมจะคันปาก มันจะเป็นอย่างนั้นแหละนะอ่าสุดยอดนะครับ
ค่ะ
ดีใจมากสนุกไหมวันนี้ สนุกไหมขนาดครูโทนี่พูดคนเดียวนะนี่
สนุกค่ะสนุก
ทั้งชั่วโมงมันยังสนุกได้อยู่ ถ้าต่างคนต่างพูดช่วยกันพูดมันจะสนุกกว่านี้นะเดี๋ยวให้มันพูดเก่งๆก่อนแล้วจะเปิดให้พูดทีละคนเลยนะครับ
สนุกค่ะดีค่ะ <chuckles> อืม
ให้พูดทีละคนเลย โอเคเลยนะครับ
ค่ะ
เอาสำหรับคุณแจ็คสุดท้ายเป็นยังไงคุณแจ็คอืมคุณแจ็คอืมเป็นยังไง
ค่ะ
ดี ทำทำทำให้รู้สึกกล้าพูดมากขึ้นมั้งคะ
เออได้ใช่ส่วนมากลูกศิษย์จะพูดแบบนี้นะลูกศิษย์ผมพูดแบบนี้เยอะมากเลยนะครับ ส่วนส่วนซัมซุงของเราข้างล่างเป็นยังไงซัมซุงข้างล่างอ่ะ คุณพินเป็นยังไงเรียนวันนี้ เป็นยังไงเรียนวันนี้
ดี ดีค่ะอาจารย์รู้สึกดีมากค่ะ
เออเห็นไหมลูกศิษย์พูดแบบนี้ครูมีกำลังใจมากเลยนะ
จะได้ไปคุยกับฝรั่งหน่อย
เออครูมี
ไปนอร์เวย์กับเขาไม่ได้พูดกับฝรั่งสักทีเลย
เดี๋ยวจะได้พูดคราวนี้แหละไหนจะพูดแข่งกับยายหมวยละยายหมวยจบคอร์สไปแล้ว